สำหรับเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องการโฟกัสภาพนะครับการโฟกัสภาพด้วยกล้อง DSLR เวลาที่เราถ่ายเป็น movie เนี่ยนะครับอย่างแรกก็คือ manual focus นะและเราก็จะใช้ manual focus เนี่ยนะครับเป็นหลักเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าการใช้ manual focus ถ่าย movie เนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องปกตินะเป็นเรื่องปกติในกล้องที่ใช้ถ่ายภาพยนตร์หรืออะไรพวกนี้นะครับพวกนั้นจะมีคนหมุนโฟกัสให้ด้วยนะครับพอมาเป็นกล้องพวก camcorder หรือว่ากล้อง high end วิดีโออะไรพวกนี้นะครับมันจะเป็น auto focus นะซึ่งมันก็ทำงานได้ดีของมันนะครับเวลาที่เรา move กล้องอะไรไปมันก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าสำหรับ DSLR ให้คิดอีกแบบหนึ่งนะครับจะดีกว่าก็คือว่ามันจะถ่ายเป็น manual focus ได้ค่อนข้างง่ายกว่าแล้วก็ได้เอฟเฟกต์ที่นุ่มนวลกว่านะการถ่าย manual focus บนกล้อง DSLR นะครับผมอยากจะแนะนำเทคนิคให้นะก็คือเวลาที่เราจะถ่ายนะครับ ตรงนี้ปุ๊บขึ้นมานะครับ ให้เราล็อกไว้ก่อนนะครับล็อกค่าโฟกัสไว้ก่อนนะล็อกค่าโฟกัสไว้ก่อนกดซูมดูก็ได้นะครับว่าถ้าเรามองไม่ชัดนะครับกดซูมนะครับแล้วเราก็โฟกัสเอาไว้นะโฟกัสได้แล้วนะครับโฟกัสได้แล้วจากนั้นนะครับถ้าเกิดเราต้องการเคลื่อนกล้องนะครับเราก็ไปอีกที่หนึ่งก่อนนะครับแล้วเราก็หมุน หมุนซ้อมเอาไว้นะครับว่าตรงนี้ระยะเนี้ยมันพอดีนะจากนั้นก็ย้อนกลับมา แล้วก็หมุนกลับไปอย่างเงี้ยครับซ้อมไว้ก่อนนะครับถ้าต้องการมีการเคลื่อนไหวกล้องนะครับแต่ถ้าไม่มีก็ล็อกเอาไว้เลยไม่เป็นไรนะครับจากนั้นน่ะเราก็ค่อยบันทึกภาพแล้วเราก็ค่อยถ่าย นะครับค่อยๆถ่ายแต่ระยะแรกๆเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ชินโดยเฉพาะถ้าในกรณีที่เราถ่ายรูปลูกหรืออะไรเงี้ยมันก็จะเหนื่อยหน่อยแต่พอหลังๆเราใช้เลนส์ตัวนั้นคุ้นแล้วนะครับเราจะสามารถที่จะ ใช้ manual focus ได้อย่างคล่องแคล่วแล้วก็ได้เอฟเฟกต์แบบภาพยนตร์ด้วยนะครับค่อนข้างสะดวกนะครับส่วนถ้าใครอยากจะใช้ auto focus ก็ใช้ได้นะครับแต่ว่า auto focus ที่อยู่ใน DSLR ของ Canon เนี่ยนะครับมันจะมีอย่างนี้ครับมันจะมีโหมดอย่างนี้นะครับคือเราเข้าไปที่เมนูนะครับที่ Set up ตัว Movie นี่นะครับมันจะมี AF Mode ให้เลือกได้3ตัวนะครับก็คือ Quick Mode Live Mode แล้วก็เป็น Face Live Mode นะครับ ตัว Live Mode เนี่ยนะครับผมเลือกให้ดูเลยนะครับเวลาที่เราจะทำงานกับมันเนี่ย เราสามารถกดตัว ชัตเตอร์เนี่ยนะครับไปครึ่งหนึ่งเหมือนกับกล้องภาพนิ่งเลยนะครับมันก็จะพยายามโฟกัสให้ แต่มันจะช้านิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะ detect จากตัว contrast ที่เกิดขึ้นเป็นภาพนะครับจากนั้นเราค่อยกดบันทึกภาพหลังจากที่มันล็อกโฟกัสได้แล้วนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราใช้โหมดพวกนี้ในการทำงานมันอาจจะมีเสียงโฟกัสเข้าไปคืดคาดคืดคาดได้นะครับให้ใช้วิธีว่าโฟกัสไปก่อนแล้วก็ค่อยถ่ายจะดีกว่านะครับส่วนไอตัว Face Live Mode ก็คือทำงานคล้ายๆอย่างนี้แหละนะครับแต่ว่ามันจะไปวิ่งหา หน้าของคนที่อยู่ในภาพก่อน แล้วก็ล็อกโฟกัสที่นั่นให้นะครับ อีกโหมดหนึ่งที่ใช้บ่อยๆนะครับ ก็คือตัว Quick Mode นะครับ Quick Mode จะต่างจาก Live Mode ตรงที่ว่าเวลาที่มันทำงานเนี่ยนะครับ มันจะยกกระจกนะครับ อย่างเงี้ยมันจะยกกระจก นะครับเนี่ยได้ละนะครับ เรากดชัตเตอร์ไปเลยนะครับปุ๊บมันก็จะล็อกละแล้วเราก็ค่อยกดถ่ายวิดีโอบันทึกภาพอีกทีหนึงนะครับ แต่อย่างที่ผมแนะนำว่า ถ้าจะถ่ายให้สนุกถ่ายให้ได้เอฟเฟกต์สวยๆนะครับ หัดใช้ Manual Focus ให้คล่องๆนะครับ จะทำงานได้ง่ายกว่ามากเลย